อยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นนะครับโอ้โหวันนี้หกล้อนายโต้งขึ้นไม้เสร็จแล้วครับ นั่งรอสบายเอ้ยรถยกล้อ <laughs> เจอรถคีบครับอ๋อ ล้อหน้ายกแล้ว โอ้ล้อในโต้งนอนเปสบายเลยฮะ ขึ้นไม้เช่นเคยครับสองคันวันนี้ โอ้โห เดี๋ยวรถคีบ อ๋อ โอ้แทบยกล้อครับ ไม่ใช่รถคีบยกล้อนะรถอีแตนครับจะยกล้อครับ หนักท้ายครับ โอ้นอนเล่นโทรศัพท์โอ้ดูคลิปอย่างดีนะครับครับนอนอยู่ นอนเปนอนเปครับอ๋อ <laughs> โอ้ เสร็จแล้วครับ เจออีแตนครับโอ้โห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 ติดหมอนครับหมอนกิ้งครับ โอ้หนักท้ายด้วยโอ้หน้าลอยหน้าลอย อ๋อเครื่องใหม่นะครับ ไม่ใช่เครื่องเก่านะ น้องไม้คันนะครับฝั่งนะครับโอ้ ว้าวกันเลยทีเดียวครับ นี่ครับอ๋อ นี่มันหมุนได้ครับมันกลับหัวกลับหางได้ครับเอากกไว้ท้ายครับเอาปลายไว้หน้าครับ เสร็จเจจัดให้ครับ ลงครับลงครับ อ๋ออ๋อบับบับบับ บับ แบบนิ่มๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าใหม่ครับ <laughs> ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ เหลืออีกหน่อยเดียว เนี่ย เดี๋ยวรอคลิปนู้นเสร็จแล้วก็ลองไปชั่งดูครับ นะครับไอ้หกล้อในโต้งยังลอยครับโอ้โหขึ้นไปจอดซะนู่นเลย นอนเปด้วยสบาย เหลืออีกคลิปหนึ่ง มาแล้ว โอ้โห พอไหม <laughs> หมดยังอ่ะ เดี๋ยวเราไปชั่งรถกันครับผม โอ้โหยามเย็นครับ อ๋อ รถอะไรนะโอ้รถตะฟาง10 ล้อ โอ้ยทางไม่ดี มันเป็นคลื่นครับ โอ้ วันนี้ใส่ไม้ท่อนใหญ่มาด้วย ต่อ นายโต้งนี่เรียบหายเงียบกิ๊บไปแล้วครับ ไม่เจอเลยตามไม่ทัน แต่จะไม่ทันแล้วครับยาวถึงไม่สอดแล้วมั้งครับ อ้าว เงียบกริบ เฟืองท้ายน่าจะเป็นเสียงดังๆครับจะหอน พอเอาขวาครับ โอ้ โหเนี่ยครับบรรยากาศยามเย็นๆครับผม ก็ ไฟก็เริ่มไหม้เขาแล้วครับ ที่เห็นอยู่ก็ <laughs> ไม่ใช่หมอกนะครับ <laughs> อยากเปิดกระจกแบบสูดบรรยากาศข้างนอกแต่ <laughs> หน้านี้ไม่เหมาะนะครับ <laughs> หน้านี้มันแบบว่าไฟไหม้ป่าครับ ไฟป่า รถก็ขาล่องก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับ แต่ขากลับนี่ ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเพราะตอนนี้มันยังแบบกำลังเย็นๆครับช่วงประมาณ6 โมงเย็นนี่ จะน้อยคันครับ ก็จะเยอะ ประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรมืดๆนะครับมืดๆแล้วก็ค่อนเช้าอีกทีนึงครับ ดึกๆก็ไม่ค่อยมีใครขึ้นมาครับ นอกจากรถแบบรถด่วนผักด่วนผลไม้ครับประมาณนี้ ที่จะวิ่ง เงียบกริบเลยครับหาไม่เจอ เบรกร้อนแล้ว โอ้ต่อครับ โอ้ โอ้ยฟ้าแดง ทำไมวันนี้เงียบจังเลยอ่ะโอ้ยรองเท้าตำลิด <laughs> เกือบซิ่งครับ จวดไปแล้วครับ มา เอ้าชมพูทั้งคันใส่อะไรเนาะเรียบๆ โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โค้งตัวเอสครับตัวเอสตัวเอส ค่อยๆขึ้นครับ เดี๋ยวความร้อนตามกลางวันด้วยครับ รถโดยสารแซงครับสุโขทัยพิษณุโลกตากไม่สอดโอ้โห น่ารักเลยครับคันกระปุกลูกเองครับ รถค่อนข้างเงียบนะครับเงียบจริงๆครับ ไม่มีรถเลยครับ ไปไหนกันหมดเนาะ โอ้โห ดูรถกระบะครับ โอ้โห ใส่อย่างโคนครับ โอ้โห แจ่มแจ๋ว ไปปูตะกร้าเลยครับ เดี๋ยวไปหารถข้างหน้าก่อนครับ ไม่มีรถ โอเคครับผม ตามขึ้นมอไปก่อนครับ